ตัวเลขล่าสุดเราทำเมื่อปีที่แล้ว
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับปรากฏว่าคนที่ต้องการคอนโดมิเนียมกับต้องต้องการตัวบ้านเดี่ยวเนี่ยเท่ากัน
เท่ากันเลย
นะโครงการนี้มีคนเข้ามา waiting list
ครับ
ว่าอยากจะซื้อเนี่ยสักหกร้อยคนเราถามคนหกร้อยคนว่า
ครับ ครับ
ต้องการที่จะใส่ตัวแบบไหนก็บอกว่าไอ้บ้านเดี่ยวที่เราคิดเอาไว้เนี่ยมันมีภาระเรื่อง
อืม
เรื่องสนามหญ้าเรื่องการดูแลบ้านมากขึ้น
นะครับ แล้วคนที่บอกว่าอยากจะมาอยู่คอนโดมิเนียมเนี่ยให้เหตุผลอะไรอาจารย์
ก็ก็มีเรื่องเรื่องเรื่องเอ่อสิ่งอำนวยความสะดวก
ครับ
นะเพราะว่าถ้าเกิดไปอยู่บ้านเดี่ยวก็มีมีหมู่บ้านจัดสรรหลายหมู่บ้านที่เป็นบ้านเดี่ยวสำหรับผู้สูงอายุแต่ปรากฏว่า
ครับ
ถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาจะไปหาหมอหาพยาบาลเนี่ยต้องต้องไปไกลพอสมควร
ครับ
แล้วก็สภาพแวดล้อมภายนอกเนี่ยที่เป็นสวนที่เป็นถนนเนี่ยก็ก็จะไม่ปลอดภัยแต่พอพอเป็นคอนโดปุ๊บเนี่ยก็ก็มีเพื่อนฝูง
อืม
ชวนมาอยู่ได้มีพยาบาลดูแลมีมีออดสัญญาณกดปุ๊บภายในห้านาทีมีคนมาดูแลเรา
ครับ
นะก็จะอำนวยความสะดวกที่มากขึ้น
ครับ
ที่สำคัญคือตัวตัวไลฟ์สไตล์ของคนเนี่ย คือคนผู้สูงอายุรุ่นใหม่เนี่ยก็คือรุ่นที่ที่เลยที่เลยยุคสงครามโลกมาละ
ครับ
ก็จะมีความคุ้นเคยเรื่องพวกชีวิตเมือง
ครับ
หลายๆคนยังยังเล่นหุ้น
อืม
นะฮะยังติดต่อยังใช้อินเทอร์เน็ตได้เพราะงั้นชีวิตอย่างเงี้ยเกิดขึ้นในคอนโดมิเนียมมากกว่าที่เป็นบ้านเดี่ยว
ครับ ถ้าพูดแบบให้เห็นทิศทางชัดมากขึ้นเนี่ย แนวโน้มที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุประเทศไทย
ครับ
คนไทยเนี่ย แนวโน้มจะเป็นยังไง จะไปคอนโดมากขึ้น และจะเป็นบ้านเดี่ยวน้อยลงเหรอครับ ข้อสรุปคืออะไรครับอาจารย์ครับ
ครับก็เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ณ ตอนนี้คอนโดมิเนียมคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
ที่อยู่อาศัยผู้สูงอายุนั้นเนี่ยตามหลักแล้วเนี่ยจะมีความต้องการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากว่าประเทศไทยนั้นเนี่ยจะมีความจะมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะอย่างผมนี่ก็ถือว่าเป็นผู้สูงอายุแล้วเนี่ยโดยใบหน้าเนี่ยแต่ว่าถ้าโดยวัยนี่ถึงหกสิบก็คงอีกสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับก็คงใกล้แล้วเหมือนกันนะดังนั้น แนวโน้มของสังคมบ้านเราเนี่ยจากเดิมเป็นสังคมขยายก็คือมีคนที่ มีครอบครัวมีปู่ย่าตายายพ่อแม่ลูกอะไรอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับแต่ต่อไปเนี่ยจะเป็นครอบครัวคล้ายๆฝรั่งมากขึ้นก็คือว่าจะมีคนที่คิดจะไปอยู่อาศัยกันเองเช่นลูกพอโตขึ้นอายุครบสิบแปดปียี่สิบปีบริบูรณ์ก็อาจจะแยกตัวไปเรียนหนังสือไปทำงานในที่อื่นดังนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นและการที่จะอยู่กันแบบบ้านบางแคนี่คงจะเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าคนก็มีฐานะดีกันขึ้นก็อาจจะเป็นคอนโดมิเนียมเฉพาะกลุ่ม ก็คือกลุ่มเฉพาะคนที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยครับเป็นผู้สูงวัยผู้มี วัยวุฒิเนี่ยครับคนเหล่านี้อาจจะอยู่ร่วมกันแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันถือเป็น market niche อย่างหนึ่งอันนี้ก็ต่อไปในอนาคตเนี่ย อาจจะมีที่อยู่อาศัยสำหรับหรือว่าห้องชุดสำหรับผู้มี วัยวุฒิหรือว่า ผู้สูงอายุนะครับ
คำถามประจำสัปดาห์ถามว่า ข้อใดคือบริเวณอันตรายของผู้สูงอายุ ข้อ หนึ่ง บริเวณห้องน้ำและทางขึ้นบันได ข้อ สอง บริเวณห้องนอนและห้องนั่งเล่น ถ้าทราบคำตอบกันแล้ว ส่งคำตอบร่วมสนุกกับทางรายการเป็นเงินเป็นทองได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สาม สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สาม สอง แปด หก สาม
ตากผ้ากับแสงแดด ประหยัดกว่าใช้เครื่องอบแห้ง
จากทุนประเดิมพระราชทานหนึ่งแสนบาท สู่ปฐมบทสถาบันการออมของแผ่นดิน ถึงวันนี้ เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสินได้สร้างรากฐานการออมให้กับคนไทย สร้างความมั่นคงในชีวิต คืนความยั่งยืนสู่สังคม เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
อย่าล้างผักหรือผลไม้ทีละชิ้น สิ้นเปลืองน้ำ ช่วง รู้ก่อนรวยกว่า
ราคาทองคำเนี่ยหลักๆเนี่ยมันจะขึ้นลงด้วย สอง ปัจจัยหลักเลยก็คือเรื่องของ Economic Data อันนี้เราเรียกว่าเป็น Fundamental นะครับ แล้วก็ปัจจัยทางด้านเทคนิคนะครับ เราต้องยอมรับอย่างว่าปัจจัยทางด้านเทคนิคเนี่ยมีผลต่อราคาทองคำผมคิดว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเป็นตัว trigger ออกมาจากปัจจัยทางด้าน Fundamental คือ Economic Data ทำไมผมบอกว่า เอ๊ะ เราพูดกัน Fundamental เยอะ ทำไมมันพูด Technical ว่ามันมีผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ท่านรู้ไหมว่าจริงๆทองคำก็เล่นโดย hedge fund โดยส่วนใหญ่เลย นะครับ คนหุ้นบ้านเราเนี่ยมีเงินสัก สักสองสามพันล้านเนี่ยน่าจะสามารถพอที่จะ move หุ้นบางตัวได้ แต่มีเงินแสนล้านนี่หุ้น move ทองคำไม่ได้นะครับ นั่นหมายความว่ามันจะไปปั่นกันยากมากในระดับโลก ฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นก็คือการขึ้นลงอย่างรวดเร็วในบางครั้งที่ผ่านจุดแนวรับหรือแนวต้าน สิ่งที่วิเคราะห์ก็คือว่าตัว fundamental เป็นตัว trigger ทำให้เกิด buy หรือ sell หรือเกิด directional นะครับ แต่ตัวที่ทำให้มันไปแรงหรือไปยังไงแล้วเนี่ยจริงๆเป็น technical หมด technical buy and sell พอถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันเกิดการ buy อย่างรวดเร็วรุนแรง หรือสิ่งที่ผ่านมาในช่วงเดือนเก้า เดือนเก้าใครอยู่ในตลาด Gold Future บ้างครับ จะรู้ว่ามีฟ้าผ่าจริงนะครับ นะครับ นะฮะ ถ้าอยู่ถูกฝั่งก็ตอนนั้นก็เรียกว่าท่านเก่งจริงๆนะครับ เพราะว่าฟ้าผ่าคือ สิ่งที่เราต้องคุยกันก็คือว่าในตลาด commodity หรือตลาด Gold Futures หรือตลาดทองคำเนี่ย มันจะไม่เหมือนตลาดหุ้น คือเวลามันลงมันอาจจะลงได้ลึกมาก ฉะนั้นหลักการมันจะต้องรู้จักการควบคุมความเสี่ยงพอสมควรด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะคุยกันต่อไป แต่ว่าโดยพื้นฐานก็คือบอกว่าในเรื่องของการวิเคราะห์เนี่ย โดยภาพรวมดู fundamental โดยเร็วๆ ถ้าเป็นนักลงทุนยิ่งเป็น day trade swing trade ดู technical ฉะนั้นสองอย่างต้องดูไปด้วยกันตลอด ต้องดูด้วยกันตลอด
สิ่งที่เราอยากจะให้เขารู้คือว่าการจัดพอร์ตมันแล้วแต่บุคคลควรจะมองอย่างไร และให้มีมุมมองใหม่เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะว่าถ้าบางทีถ้าเราไม่รับในสิ่งเหล่านี้เช่นหุ้นบ้างเนี่ยเรานั่นแหละเสี่ยงที่จะมีเงินไม่พอนั่นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือมองระยะสั้น เรื่องเศรษฐกิจเป็นอย่างไร ในเหตุการณ์ในยุโรปจะกระทบเราไหมนะคะซึ่งก็สรุปว่ากระทบและกระทบแน่นะคะแต่ว่าเศรษฐกิจพื้นฐานเราจริงๆเนี่ยกิจการเรายังไปได้เอเชียก็ยังเติบโตได้นะคะแล้วก็ตลาดหุ้นจะผันผวนตลาดทองคำก็จะผันผวนในระยะสั้นก็ให้ระมัดระวังไว้ไม่ว่าอะไรจะเกิดคนมันต้องกินต้องใช้แล้วก็ไปหาหุ้นของตัวบริษัทนั้นๆหรือตราสารหนี้หรือพันธบัตรรัฐบาลของประเทศแม้ในประเทศไทยคุณเชื่อไหมคุณก็สามารถลงทุนได้ค่ะแล้วก็จัดพอร์ตของคุณต่อไปอย่าให้ข่าวสารข้อมูลที่เข้ามาเนี่ยมันมารบกวนให้คุณสติแตกรายวันนะอันนั้นให้เป็นเรื่องของแมงเม่าเราเป็นแฟนรายการคุณยุทธนาแล้วเนี่ยถึงเราจะเป็นแมงเม่าแล้วแต่แมงเม่าเริ่มเปลี่ยนเป็นแมงทับ เริ่มมีปีกที่แข็งแรงขึ้นนะคะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจว่าเรารู้จักการลงทุนรู้จักผู้จัดการกองทุนของคุณด้วยว่าเขาบริหารอย่างไรนะคะแล้วก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการลงทุนได้ค่ะ
บรรทุกเกินพิกัด เปลืองน้ำมันและสึกหรอ
จากทุนประเดิมพระราชทาน หนึ่งแสนบาท สู่ปฐมบทสถาบันการออมของแผ่นดิน ถึงวันนี้ เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสินได้สร้างรากฐานการออมให้กับคนไทย สร้างความมั่นคงในชีวิต คืนความยั่งยืนสู่สังคม เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
ใช้ถุงผ้าใส่ของแทนการใช้ถุงพลาสติก
ถ้าพูดถึงผู้สูงอายุเหรอครับ น่าจะมีเรื่องของคอนโดน่าจะมีคล้ายๆเหมือนเป็นโรงพยาบาลย่อยๆครับเพราะว่าถ้าผู้สูงอายุอาจจะมีการเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าถ้ามีศูนย์ศูนย์อ่ารักษาพยาบาลอยู่ในคอนโดเนี่ยน่าจะดูแลผู้สูงอายุได้ดี
ถ้าแยกเป็นผู้สูงอายุอ่ะมันก็คงจะดีในแง่ของชุมชน การอยู่ร่วมกันการทำงานเอ้ยทำอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะทำกิจกรรมร่วมกันน่ะน่าจะดีกว่าคอนโดธรรมดา เพราะว่าอาจจะมีกิจกรรมสำหรับผู้สูงวัยโดยเฉพาะอะไรอย่าง
คอนโดผู้สูงอายุก็คงจะเป็น เหมาะสำหรับแบบลูกหลานเขาไม่มีเวลาดูแล หรือว่าคนที่ไม่มีลูกหลาน ก็คงจะไปอยู่รวมกัน ก็คงจะมีคนมาช่วยดูแลเราเวลาเราไม่สบายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
กลับเข้าสู่รายการเป็นเงินเป็นทองนะครับคุณผู้ชมครับผมยังนั่งอยู่กับท่านอาจารย์ไตรรัตน์นะครับ
ครับ
อาจารย์ครับในเมื่อแนวโน้มที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุเนี่ย คอนโดมิเนียมกำลังมาแรงมากขึ้น
ครับ
นะครับแม้ว่าความต้องการเนี่ยก็ยังคงเป็นบ้านเดี่ยวก็ตามนะฮะแต่โดยสภาพแวดล้อมด้วยเงื่อนไขต่างๆดูเหมือนว่าคอนโดมิเนียมเนี่ยจะมาแรงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆก็เลยต้องถามอาจารย์ซะก่อนเลยครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยรูปแบบคอนโดมิเนียมที่เหมาะสม
ครับ
จะเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยรูปแบบมันต้องเป็นยังไง
ครับก็มีสามประเด็นนะครับ
ครับ
ประเด็นแรกคือหน่วยพักอาศัยเองเนี่ยมันจะมีความพิเศษอยู่สี่ด้าน
ครับ
นะอันดับแรกก็เขาเรียกต้องมีความปลอดภัยคือในห้องเนี่ยจะไม่มี
อืม
step เลย
อืมไม่มี
นะ
slope ไม่เล่นชั้น
ถูกต้องฮะไม่ไม่ไม่มี step ไม่มี slope ก็ให้พื้นเท่ากันหมดเลย
จะได้ไม่เดินสะดุด
ใช่ครับแล้วก็แล้วก็วัสดุเรื่องปลอดภัยเรื่องที่สองก็คือมันต้องมีความหยาบ
หยาบยังไงครับ
ใช่ ความความหยาบที่ไม่ลื่น
อย่างเช่น
พวกพวกกระเบื้องยางที่ทำจากพวกไวนิลทั้งทั้งหลายแล้วก็พื้นก็เอ่ออะไรต่อน้อย
ครับ
พื้นลามิเนต
อืม
นะเราเรามีกระเบื้องรุ่นใหม่ที่ที่หยาบถูกน้ำแล้วไม่ลื่นด้วย
อืม
นะครับเอ่อเรื่องที่สองคือเอ่อพื้นที่ต้องมีความเพียงพอ
ครับ
นะครับอย่างเช่นเวลาเราพูดถึงคอนโดมิเนียมทั่วไปเนี่ยตอนนี้แข่งกันยี่สิบห้าตารางเมตรยี่สิบเอ็ด สามสิบห้าตารางเมตร
มันแคบไป
มันเล็กไปเพราะว่าผู้สูงอายุเวลาอยู่มันก็ต้องแบบอยู่แบบใช้ชีวิตที่ที่มีมีกิจกรรมอะไรที่แบบดูแลตัวเองได้มุมอ่านหนังสือนั่งเล่นมุมทำครัวเล็กๆมีมุมระเบียงปลูกต้นไม้ได้
อืม ครับ
ห้องน้ำที่มีที่มีความกว้างเพียงพอที่จะติดราวจับได้
เออ ห้องน้ำเนี่ย อาจารย์อาจารย์ไตรรัตน์เคยบอกกับเรานะครับว่าที่บ้านเนี่ยจะมีจุดนัดพบอยู่สองจุด
จุดอันตราย
ที่เป็นจุดอันตรายสำหรับผู้สูงอายุที่ลื่นหกล้มได้ง่าย
ครับ
ก็คือบริเวณราวบันไดและห้องน้ำ
ใช่ครับ
ห้องน้ำต้องเป็นยังไงอาจารย์
ครับห้องน้ำก็ต้องมีเขาบอกว่าอย่าให้
ต้องกว้างไหม
อย่าให้กว้างและอย่าให้เล็กเกินไปวิธีวัดคือลองลองกางมือนะฮะแล้วก็
อืม
ถ้าจับราวจับจับชักโครกได้ถือว่าโอเคละ
ครับ
บางคนเศรษฐีนะห้องน้ำใหญ่พอล้มปุ๊บจับอะไรไม่ถึงเลยนี่ก็อันตราย
ครับ อืม อย่ากว้างไปหรืออย่าแคบไปให้กางมือไว้ก่อน
ครับถ้า ถ้าถ้าถ้าแคบไปแคบมากกว่ากลางมือเนี่ยเวลาเราล้มหัวจะจะชนกำแพงได้นะเพราะมันมีระยะ ไอ้ระยะคนกลางมือเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางนี่ประมาณสักเมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบ
นะวิธีวัดคือเนี่ยเข้าไปที่ห้องไหนก็แล้วแต่แล้วลองกางมือดูถ้ามีระยะว่างเมตรห้าสิบก็ถือว่ามีวงกลมก็เรียกวงกลมนะครับเอ่อไอความปลอดภัยละ
ครับ อ่า อันนี้กลับมาที่ห้องน้ำนะฮะ เส้นผ่าศูนย์กลางหรือว่าเนี่ยต้องต้องกางมือ
ครับ
นะครับคือไม่กว้างมากไปไม่แคบไปมากกว่านี้
ครับ ต้องต้อง
นะครับ ก็จะเหมาะสม
ครับ
แล้วบริเวณราวจับอันนี้ก็สำคัญใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ปกติแล้ว จุดที่อันตรายที่หกล้มเยอะบริเวณตัวชักโครก
ตัวชักโครก
นะครับจริงแล้วเก้าอี้ที่นั่งสบายเนี่ยก็คือมันความสูงมันเท่ากับเข่าพอดีความสูงจากพื้นถึงเข่าของผู้สูงอายุไทยเนี่ยประมาณสักสี่สิบสองถึงสี่สิบห้าเซน
สี่สิบสองถึงสี่สิบห้าเซนจากพื้น
ใช่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไปเลือกชักโครกที่ความสูงประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญคือต้องมีราวในราวจับ
ฮะ เออราวจับต้องเป็นยังไงต้องกว้างต้องแคบแค่ไหนแล้วก็ต้องทำจากวัสดุอะไรดีที่สุดอาจารย์
ก็ก็ต้องมีความแข็งแรง นะครับจริงแล้วเป็นเหล็กเป็นสเตนเลสก็ได้นะครับแต่ราวจับที่สำคัญคือมันจะมีสองด้าน
อืม ครับ
ด้านที่ติดผนังนี้ต้องเป็นรูปตัว L
ทำไมต้องเป็นรูปตัว L
ที่เราจับเราสามารถเหนี่ยวตัวเองขึ้นไปได้
อ๋อ
แต่อีกด้านเนี่ย
ด้านที่ติดผนังควรจะเป็นรูปตัว L
ที่ที่พลาดกันเยอะคืออีกฝั่งที่เป็นด้านโล่งเนี่ย
ครับ
ควรจะเป็นราวจับที่สามารถพับขึ้นหรือพับออกได้
พับขึ้นหรือพับออกได้
เพราะว่าอะไรเพราะว่าสมมติถ้าเกิดเราติดราวจับที่ติดกับพื้นที่เป็นตัว L คว่ำลงนะครับ
ครับ
เวลาเราเวลาเดินเข้ามาเนี่ยสมมติว่าเราต้องใช้วีลแชร์หรือว่าเป็นคนดูแลเนี่ย
มันก็จะจะแคบ
ถูกต้องฮะไอ้ราวจับที่ fix กับพื้นเนี่ยจะเป็นอุปสรรค
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนที่เข้ามาต้องยกขึ้นก่อน
อืม
นะแล้วก็มานั่งปุ๊บแล้วก็พับลงมาแล้วก็แล้วก็ลุกขึ้น
อืม
ก็จะช่วยได้
ควรจะเป็นลักษณะพับขึ้นพับลงได้หรือพับไปทางด้านข้างได้อีกด้วย
ใช่ครับ ต้องครับ
อืม
จุดที่สองคือจุดจุดอาบน้ำ
จุดอาบน้ำ
ก็พอสักห้าสิบเนี่ยจะจะถูสบู่จะอะไรลำบากแล้วนะครับเพราะ
จะก้มจะเงยอะไรเนี่ยมันจะลำบากมากขึ้น
เพราะว่าต้องต้องนั่งอาบน้ำก็ต้องมีที่นั่ง
ต้องมีเก้าอี้นี่
ใช่ฮะต้องมีเก้าอี้ฮะต้องมีที่นั่งอาบน้ำที่ที่กว้างเพียงพอมีความแข็งแรง
นั่งอาบน้ำ ครับ
แล้วจุดที่ที่นั่งอาบน้ำเนี่ยก็ต้องมีราวจับ
อืม
นะเพื่อที่จะพยุงตัวเองขึ้นจากเก้าอี้ได้
ครับ
ครับก็ก็เป็นจุดอันตรายชักโครกกับตัวตัวที่นั่งอาบน้ำ
อืม
เมื่อกี้พูดถึงปลอดภัยแล้วก็มีพื้นที่ที่เพียงพอแล้ว
ครับ
อันต่อมาคือ บรรยากาศต้องสร้างแรงกระตุ้น
อ่ามีปลอดภัย มีพื้นที่ที่เพียงพอ
อ่าเราสร้าง
สามคือบรรยากาศต้องสร้างแรงกระตุ้น กระตุ้นสำหรับ
อ่าสำหรับการใช้ชีวิต คือคือพอตาเราฝ้าฟางมาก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 ขึ้นเนี่ยตาเราต้องการแสงที่มากขึ้น
ครับ
แสงสว่างต้องเพียงพอ
อืม
สีสันต้องต้องแบบใช้โทนสีร้อน
ครับ
เพราะว่า ตาที่เป็นโรคต้อทั้งหลายเนี่ยโทนสีเย็นอย่างเช่น ฟ้าเขียว พวกเนี้ยเวลามองจะมองเป็นสีเทา
จะมองเป็นมองแยกไม่ออกแล้ว
ๆใช่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นโทนสีอุ่นอย่างเช่นห้องเนี้ยใช้สีส้มสีแดงสีเหลืองเนี่ย
อืม ครับ
ตาก็จะมองชัดเออมากมากขึ้น
อืม
นะฮะมีหน้าต่างที่ที่บานลึกหน่อย
ครับ
เพราะว่าเราอาจจะไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสเดินไปข้างนอก
ครับ
แต่เราเห็นสวนข้างนอกมีสวยงามมีมีดอกไม้ได้ก็พวกนี้สามารถสร้างสร้างแรงกระตุ้นได้
อืม ครับ
นะครับแม้กระทั่งมีรูปเก่าๆนะต้องกระตุ้นสมองว่าไอ้รูปนี้เป็นเมื่อไหร่ยังไงรูปลูกหลานเก่าๆมาติด
อืม ครับ
ให้ดูคือระยะสุดท้ายของผู้สูงอายุเนี่ยก็คือเข้าสู่สมองเสื่อมเป็นอัลไซเมอร์
อืม
อัลไซเมอร์นี่ก็ก็ลืมคนข้างเคียง
ครับ
ลืมสถานที่ลืมเวลา นะเพราะงั้นพวกนี้ต้องต้องกระตุ้น นะฮะคือมีรูปถ่ายนึกถึงคนข้างเคียงมีประตูหน้าต่างซึ่งซึ่งกว้างเห็นแสงแดดพระอาทิตย์ขึ้นลงได้
ครับ
มีนาฬิกาใหญ่ๆเพื่อจะบอกเวลา
อืม ครับ
จะได้จะได้เตือนเตือนเตือนความจำได้นะฮะแล้วก็มันมีกิจกรรมผู้สูงอายุที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสายตาคือการจดพวกไดอารี่
ครับ
นะคือถ้าเกิดใครสามารถจดไดอารี่ทุกวัน
อืม ครับ
บันทึกประจำวันว่าวันนี้ทำอะไรบ้างตื่นเช้ากี่โมงกินข้าวกับข้าวกับอะไรเนี่ยมันจะช่วยรื้อฟื้นพวกพวกความจำได้
ครับ ควรใช่ไหมฮะ
ควรอย่างยิ่งอาจจะมีมุมเขียนหนังสือเล็กๆสักอันหนึ่ง
ครับ
นะครับเราเราเคยไปสำรวจผู้สูงอายุอายุแปดสิบห้า
ครับ
สมองแกดีมากเพราะแกจดไดอารี่ทุกวัน
อื ม
ถ้าถ้าจดไดอารี่ได้แสดงว่ากล้ามเนื้อเล็กเนี่ยดีมากเขียนหนังสือได้
ครับ
พอกล้ามเนื้อเล็กดีเนี่ยไอ้เส้นประสาทปลายสมองก็จะดีด้วย
ถ้าไม่เขียนหนังสือแต่ใช้พิมพ์แป้นพิมพ์ใส่คอมเนี่ยพอได้ไหม
ก็ได้ ก็ได้ก็ได้เล่นไพ่นกกระจอกก็ยังก็ยังได้เล่นไพ่ป๊อกก็ยังได้
อ๋อ ตำรวจ <laughs> จับ
แต่ไม่ต้องไม่ต้องเสียเงินนะเพราะมันเพราะมัน
<laughs> กินน้ำกันเฉยๆนะครับคุณตำรวจครับ
เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ที่ใช้สมองใช้ตา
ต้องคิดเลขใช่ไหมฮะ
แล้วก็ใช้มือไปพร้อมๆกัน
อืม
นะถักโครเชต์ก็ยังได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีมุมพวกนี้
ครับ
ให้ให้ผู้สูงอายุต้องมีกิจกรรมพวกนี้เพื่อ
อืม
ไม่งั้นถ้าห้องคอนโดมิเนียมมันเล็กเกินไป
ครับ
จะจะนอนอย่างเดียวมันก็มันก็มันก็ไม่สามารถสร้างแรงกระตุ้นได้
ครับ
นะข้อสุดท้ายคือคือวัสดุทั้งหมดที่ใช้ใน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 ตัวห้องเนี่ยต้อง low maintenance
ครับ ต้องหมายถึง
คือ บำรุงรักษาน้อย
ต้องบำรุงรักษาไม่ต้องยุ่งยากมากนัก
น้อย เช่นถ้าถ้าเป็นพื้นพรมถ้าน้ำหกก็ลำบากละ
ครับ
นะครับถ้าเป็นถ้าเป็นพื้นเอ่อพวกพวกลามิเนตก็จะดูแลง่าย
อืม ครับ
นะครับเฟอร์นิเจอร์ถ้าเป็นผ้าก็จะดูแลยากมากกว่าหนัง
ครับ
นะครับแม้กระทั่งผ้าปูที่นอนถ้าเป็นรุ่นรุ่นใหม่แบบเคลือบสารนาโน
อืมอืม ครับ
ป้องกันไรฝุ่นนี่ก็จะดูแลง่ายกว่า
อืม
อันนี้ก็ก็ช่วยได้
ครับ
นะครับเอ่อระบบระบบเอ่อหลอดไฟ
ครับ
ที่ที่บอกว่าห้องต้องมีแสงสว่างเยอะ
ใช่ใช่
หลอดไฟที่ผู้สูงอายุสามารถใช้อุปกรณ์ขึ้นไปเปลี่ยนหลอดไฟเองได้
อืม
นะไม่ใช่ว่าต้องเรียกช่างมา
ทีนี้เรื่องของการบริหารโครงการก็สำคัญใช่ไหมฮะ
ครับ
โครงการที่เป็นคอนโดมิเนียมสำหรับผู้สูงอายุเอาโดยรวมก่อนนะฮะ
ครับ
ควรจะมีการจัดการบริการหรือดูแลอะไรให้กับผู้สูงอายุไว้ด้วยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็เมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังว่านอกจากตัวออกแบบที่ดีแล้วเนี่ย
ครับ
ผู้สูงอายุต้องการสภาพแวดล้อมทางสังคมด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นอันแรกคือต้องมีส่วนกิจกรรมที่สามารถผู้สูงอายุในวัยเดียวกันมาทำงานทำกิจกรรมร่วมร่วมกัน
ครับ
ซึ่งปกติกิจกรรมก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มคือแบบที่ที่ที่
ครับ
passive กับที่ active
อืม
ที่แบบเงียบๆสงบสงบสบายๆมีห้องอินเทอร์เน็ตห้องสวดมนต์ไหว้พระคือคือคืออย่าทำห้องพวกนี้
ครับ
ให้ให้อยู่ในห้องเขาเองทั้งหมดเลย
ครับ
เราอยากจะดึงท่านเหล่านี้เอามาใช้พื้นที่ส่วนกลาง
ให้มามีปฏิสัมพันธ์ให้มารวมกลุ่มบ้าง
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็ดีข้อดีด้วยเดี๋ยวเป็นอะไรไปจะได้มีคนเห็น
ถูกต้องนะรู้จักเพื่อนเพื่อนห้องข้างเคียง
ครับ
รู้จักกัน ทุกเก้าโมงเช้าต้องมาเล่นอินเทอร์เน็ตด้วยกัน
เอ๊ะคนนี้หายไป
เออไปดูหน่อยที่ห้องเป็นยังไง
เอ๊ะไปดูหน่อยทำอะไรอยู่
ใช่ครับ
เอ่อเข้าห้องน้ำอยู่แล้วหรือเป็นลมเป็นแล้งไป
ใช่ครับ
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มพวก Active Activity พวก
ครับ
ที่ต้องออกกำลังกาย ว่ายน้ำแอโรบิก
อืม
ลีลาศนี่ก็ช่วยได้
ครับ
นะก็จะก็เป็นเคล็ดลับอายุยืน
ฮะ
ต้องมีโครงการต้องมีพื้นที่ส่วนกลางที่ที่รองรับพวกพวกพวกนี้ได้
ครับ
พวกนี้เนี่ยเขาจะไม่ไปปะปนกับคนทั่วไป เขาก็จะอยู่เป็นสถานที่เลยอย่างอย่างผมไปดูงานเนี่ยเขาจะเป็นสถานที่ดูแลคนชราเลย นะฮะก็จะมีชื่อเพราะๆเลยชื่อที่เราฟังดูแล้วก็สดชื่นอย่างเช่น Sunrise เนี่ยนะฮะเราผมไปดูเขาเรียก Sunrise เหมือนกับพระอาทิตย์กำลังขึ้นกับว่า อยู่ในวัยเขาเรียกว่าย้อนกลับมาเป็นวัยที่กำลังสดใสนะฮะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยก็ทำให้ตั้งแต่เดินเข้าไปมันก็จะเหมือนดูแลเป็นเหมือนบ้าน นะฮะเป็นเป็นเป็นที่อยู่อาศัยเลยนะฮะแบบไม่ได้ดูแล้วเหมือนสภาพเป็นโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะก็จะดูแล้วดูแล้วเหมือนคนอยู่ก็ไม่น่าจะรู้สึก เหมือนตัวเองถูกเอาไปปล่อยไว้ ในสถานพยาบาลอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะอาหารการกินเนี่ยเขาจะทำเหมือนกับอยู่บ้านเลย นะเวลาไปทานนะเนี่ยก็จานเจิญอะไรก็เหมือนกับเราอยู่บ้านธรรมดาเนี่ยนะครับแล้วก็สภาพแวดล้อมเนี่ยมันไม่ได้มีคนป่วยอยู่ในสถานที่นั้น ส่วนใหญ่คนที่อยู่ในสถานที่พักฟื้นเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ยังไม่ได้ป่วยถ้าคนป่วยก็จะแยกไปต่างหาก นะคนป่วยนี่ก็จะไปอยู่อีกสถานที่หนึ่งเป็นสถานที่อาจจะเป็น โรงพยาบาลหรืออะไรก็ว่าไปแต่คนที่อยู่หมายถึงว่าอายุมาก อาจจะช่วยเหลือตัวเองได้บางส่วนบางอย่างก็ต้องเรามีคนมาดูแลระมัดระวังอย่างเช่นบางคนถ้าอาบน้ำเองไม่ได้เนี่ยเขาก็จะมีคนอาบน้ำให้ นะอย่างนี้เป็นต้นแต่ไม่ได้หมายว่าคนนั้นป่วยไม่ได้เป็นโรคอะไรรุนแรงนะฮะ ก็ทำนองนี้
ทีนี้แล้วบริการเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าถึงแพทย์ การส่งโรงพยาบาลโดยเร็วโดยตรงโดยด่วนเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้ก็สำคัญใช่ไหมฮะอาจารย์
จำเป็นจำเป็นนะครับก็ก็ก็เป็นสิ่งที่เอ่อเขาบอกว่าถ้าเราไม่เตรียมการเรื่องสุขภาพดีๆเนี่ย
ครับ
นะครับเอ่อเราจะเสียเงินที่เราเก็บครึ่งหนึ่งในตอนปีสุดท้ายที่เราเจ็บป่วย
หามาเพื่อไว้หาหมอ
ใช่ครับอย่างนี้ต้องระวัง
ครับ
แต่ถ้าเราเรารักษาสุขภาพดีนะ
ครับ
จนถึงอายุแปดสิบห้าสมมตินะแล้วก็เช้าวันนั้นตื่นขึ้นมาแล้วก็แล้วก็แบบล้มแล้วก็เสียชีวิตเลยเนี่ยโอ้ยเป็นคนที่มีบุญ
อืม
คือช่วงสุดท้ายเนี่ยแค่วันเดียว
ครับ
เราก็จะต้องต้องรักษาสุขภาพให้ได้ให้ได้ประมาณนั้น
ครับ
เราต้องมีความพร้อมทางร่างกาย
อืม
สมควร
ครับ
เพราะฉะนั้นการการดูแลสุขภาพเนี่ยก็คือตั้งแต่ต้องมี ในห้องต้องมีปุ่มฉุกเฉิน
ครับ
นะถ้าเราเป็นอะไรไปกดปุ๊บมีคนมาดูแลเรา
อืม
ช่วยปั๊มหัวใจไม่ต้องเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้
คล้ายๆกับในโครงการจะต้องมีหน่วยแพทย์ฉุกเฉิน
อ่า
หรือหรือมีอาสาสมัครฉุกเฉินเอาไว้แก้ไขปัญหาเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ต้องมีเป็นพิเศษเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็ในห้องพักต้องมีปุ่มกด
อืม
นะว่า
เหมือนอยู่โรงพยาบาลเลย
ใช่ครับแต่ว่าอาจจะอาจจะซอฟต์กว่าโรงแรมนิดหนึ่งตรงที่ว่าปุ่มกดก็อยู่ที่ห้องน้ำสักจุดหนึ่ง
ครับ
เตียงนอนสักจุดหนึ่ง
อืม
นะกดไปแล้วก็มีพยาบาลมาเคาะประตูว่า ต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมนะครับ
ครับ
ก็มีระบบดูแลส่งต่อแล้วก็แล้วก็โครงการต้องอยู่ใกล้ใกล้สถานโรงพยาบาล
ครับ
ที่ที่ที่สามารถดูแลได้
ครับ
ถ้าถ้าคุณยนาไปอยู่ไปอยู่ที่เขาใหญ่เนี่ย
ครับ
ต้องมองโรงพยาบาลใกล้ๆละ
อ่า
ว่าสักกี่นาทีถึงอะไรก็แล้ว
ครับ ครับ นี่คือเป็นรูปแบบนะฮะของที่อยู่อาศัยในรูปแบบของคอนโดมิเนียมที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุนะฮะ
คุณผู้ชมคะ รายการเป็นเงินเป็นทองตอนที่หนึ่งสว่างคณิเวศสุขใจคนวัยชราหมดเวลาแล้วค่ะ
อาจารย์ครับแล้วเก้าอี้เนี่ย
แต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะยังมีเรื่องราวดีๆให้รับชมกันต่อในสัปดาห์หน้า
เก้าอี้เนี่ยมีการดีไซน์ไว้สำหรับผู้สูงอายุเป็นพิเศษ
อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ
เออ
สำหรับวันนี้รายการเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่ง
สี่สิบสองสี่สิบ
เส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืน
ทั้งทั้งโซฟาด้วยทั้งเก้าอี้ด้วย
ขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มนแล้วก็นี่โต๊ะข้างก็ก็มน
ครับ
นะครับก็ลดลดอันตรายจากมนมน นี่ใช้สีไม้สีโอ๊กนะฮะที่ไม่เข้มมากนะคือถ้าเข้มมากก็ไม่ดีเพราะมันจะดูดดูดดูดแสง
ครับ ครับ
มีมันจะมีไฟเรืองแสงอยู่
ครับ
เวลาเราเราจะเข้าห้องน้ำตอนคืนเราเราปิดก็จะเห็นสวิตช์ไฟ
อืม
นี่ก็ดีไซน์อย่าง
ปากอ่าว
ครับ
นะฮะเราจะเห็นเรือเดินสมุทร เดินเนี่ยพระเข้าไป นี่ก็คือ
ศาลา
ฮวงซุย
สุสานของท่านอื้อจือเหลียงและภรรยา
อื้อจือเหลีย ครับ
จัดงานจัดอะไรได้มีที่พักอยู่ด้วย
ครับ
ตัวดำๆเนี่ยนะ
คือนอกจากสภาพแวดล้อม
ประตูสองชั้นนะอาจารย์
ประตูสองชั้น
นี่พี่ผู้หญิงนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ อ่า
เข้าห้องนอนเลย
บุกเข้าห้องนอนเลยนะ
ครับเชิญครับ
นั่นแหละครับ
ครับรู้สึกว่าแหมขาเตียงยังแข็งนะฮะ
เตียงต้อง
ฮะ
ขาเตียง
แข็งเตียงต้องแข็ง
ไม่ต้องเตียงแข็งฮะแล้วก็อย่างที่อาจารย์ว่า ของเรา นอนไม่กรน สองลุกเข้าห้องน้ำ
เตียงแข็ง
เราใช้เตียงแบบไอ้ซ็อกเก็ตสปริง
อ่า
เงียบ
มันจะไม่
ไม่กระเทือน
ไม่กระเทือนถึงกัน
โอ้โห
นะฮะ
ครับ
ฉะนั้น
ใช่ครับ
ไม่จำเป็นต้องแยก
ไม่ไม่ไม่แยกครับเพราะว่าแยกไม่ได้เขาไม่ยอม
ครับ
ครับ
เขาเขากลัวเราแยกไปเลย ลงละ
ครับ
ผมก็จะมานั่งกันสองคนตรงนี้นี่ผมกำลังคิดว่าจะหาจิงช่ามาตั้งเนี่ย
ครับ
นี่คือชีวิตบั้นปลายฮะแล้วก็สนามเนี่ยเราโอกาสจะหาตาม
โอ้อากาศดีอากาศดี
ครับ
คอนโดทั่วไปยากนะฮะไม่มี
ใช่ครับ
ก่อนเหตุด้วยเหตุทีนี้
อ่าพี่ณรงค์ไม่หอมแก้มพี่ผู้หญิงเขาหน่อย
คือคือคือเรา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 มีนั่นกันนะคะ
ตอนกลางคืนตอนกลางคืน
เรามีกะ
เรามีข้อตกลงกันค่ะคือคำว่าขอโทษจะไม่ค่อยมี
ฮะ
อ๋อครับ
แต่จะใช้วิธีการขอโทษคือหอมแก้มค่ะ
อ๋อ
แล้วเอาไหนไหนหอมโชว์
อ๋อเหรอ
ค่ะ
หน่อยได้ไหมครับพี่หอมโชว์หน่อยได้
<laughs> มันก็ไง
คือถ้าทำทำอะไรผิด
ไหมครับ
ค่ะใช่ทำค่ะถ้า
ก็ใช้วิธีหอมแก้ม
ฮะฮะ
เกิดเรารู้เราผิดแต่
แทนการ
คือ
แต่เราขอโทษ
ขอโทษ
ถ้า
รู้สึกมันอะไรอ่ะมันมันนั่นอ่ะ
ครับ
ถ้าผมรู้ว่าผมผิด
ค่ะ
ครับ
ผมก็ต้องถอมเขา
ค่ะแล้วก็อาจจะหาย
อ่า งั้นเราเราไม่เห็นฮะเราขอให้ช่วยหน่อยนะฮะผมให้จังหวะนะครับหนึ่งสองสาม
ใคร
อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
อย่างนี้อย่างนี้คือพี่จะลงผิดสารภาพ
ผิดเรายังไงก็เป็นผู้ชาย
คำถามประจำสัปดาห์ถามว่า ข้อใดคือบริเวณอันตรายของผู้สูงอายุ ข้อ หนึ่ง บริเวณห้องน้ำและทางขึ้นบันได ข้อ สอง บริเวณห้องนอนและห้องนั่งเล่น ถ้าทราบคำตอบกันแล้ว ส่งคำตอบร่วมสนุกกับทางรายการเป็นเงินเป็นทองได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สาม สอง แปด หก สาม พร้อมลุ้นรับของที่ระลึกจากทางรายการ ห้า รางวัล สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท yutcareyou ดอท คอม
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน กลุ่มบริษัทแม่ทองสุข ทั้ง เอ็ม ที เอส Gold และ เอ็ม ที เอส Gold Futures ผู้นำการลงทุนในทองคำอย่างครบวงจร เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบเอ็ด เดือนธนาคารออมสิน ให้ดอกเบี้ยสูง โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า